สลินยากาลกลนะคะ อาชีพรับราชการอายุ 42 ปี คือเมื่อก่อนเนี่ย พบประสบปัญหาคือ ประสบอุบัติเหตุก้นกระแทกก็เลยเป็นหมอนรองกระดูกแตก ซึ่งแพทย์เนี่ยแนะนำให้ผ่าตัด แต่ว่าดิฉันไม่ยอมผ่า เพราะว่าเกรงว่ามันจะมีผลกระทบตรงที่เราบางทีเราลืมตัวในการที่ ยกของหนักอะไรเงี้ยแล้วเราจะไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ ก็เลยไม่ยอมผ่าตัด อาการหมอนรองกระดูกแตกก็คือชายืนนานๆไม่ได้ มันจะชาไปซีกหนึ่งชาถึงปลายเท้าเลย แล้ว คือไม่สามารถจะเดินได้อะค่ะ ซึ่งตอนนั้นหมอบอกให้ผ่าตัด ก็พี่ไม่ยอมผ่าก็ใช้วิธีกายภาพ แล้วก็ห้ามยกของหนัก ถ้าเมื่อใดที่เผลอก็อาการก็จะกำเริบ แล้วก็จะเป็นทุกครั้ง ก็เราก็คือไปซื้อยา มาหาหมอครั้งหนึ่งอาจจะไปหาหมอที่สปลอะไรเงี้ยระหว่างประชารักษ์นะคะ แล้วก็ได้ยามาทาน ซึ่งมันก็จะทำให้ผลอีก เพราะพี่เป็นโรคกระเพาะ พอพี่กินรักษาโรคนึงพี่ก็จะเป็นอีกโรคนึงได้มา คือจะเป็นโรคกระเพาะกำเริบอีก และอีกเรื่องนึงก็คือเป็นภูมิแพ้ค่ะ เป็นแพ้ฝุ่นละออง แพ้ พวกละอองฝนหรืออะไรก็จะแพ้หมดอะค่ะ ไอมาก ไอทั้งคืน ไอแล้วก็มีน้ำมูกใสๆไหลหยดติ่งๆเลยอะพี่ต้องกิน CPM ถึง 7-8 เม็ด แล้วมันก็เหมือนกับ จะทำให้ไตเราทำงานหนัก ก็ ไม่ได้พักผ่อน แล้วก็คืออาการข้างเคียงมันคือจะทำให้เราง่วงเวลาเราขับรถอะไรนะคะ วิธีรักษานะคะเมื่อที่ผ่านมาก็คือลองหมดทุกอย่าง ทั้งอาหารเสริมแล้วก็ใครแนะนำมาก็ รับประทานหมด แต่ว่าค่อนข้างจะได้ผลระยะสั้น ช่วงแรกๆโอเคอาจจะได้ผล แต่ว่าพอมาระยะต่อมาก็คือเหมือนเดิม คือการใช้ยาถึงแม้จะใช้ยาอยู่แต่อาการก็เป็นอย่างเดิม อย่างเช่นตอนกลางคืนเนี่ยจะมีไอมีเสมหะนะคะ ซึ่งคืนคืนนึงค่อนข้างจะไม่ค่อยได้พักผ่อน ก็ซึ่งทำให้เกิดเป็นภูมิแพ้มากขึ้นเรื่อยๆ มาระยะหลังนี้ค่อยๆปวด กล้ามเนื้อในกระดูก ก็เลยบ่นให้น้องที่พี่มาทำผมด้วยคือน้องปูนะคะ น้องปูเขาก็เลยแนะนำพี่ว่า มีตัวเนี้ยพี่หนึ่งลองดู พี่ก็เลยทีแรกพี่ก็ไม่ยอมลองนะ เพราะพี่ก็ไม่เชื่อว่าพี่ลองมาเยอะแล้ว แล้วพี่ก็เลยเขาก็เลยบอกว่าตัวเนี้ยลองฟรี แล้วก็คือถ้าไม่ได้ผลเนี่ย เขายินดีที่จะรับคืน ไม่ว่าจะเป็นกล่องหรือคือลองไปแล้วเป็นกล่องอ่ะเขาก็ยินดีรับคืนพี่ก็เลยพี่ลองมามากแล้ว แบบเตี๋ยมามากแล้ว พี่ก็ลองอีกสักอย่างไม่เป็นไร พี่ก็เลยลอง เสร็จแล้วก็โอเค ค่ะหลังจากกินมะโฮเข้าไปก็รู้สึกระยะเริ่มแรกซองแรก2ซองแรกนี่ยังไม่รู้สึกจนมากระทั่งพี่ซื้อเข้า5ซองหลังแล้วพี่ไปอบรมนั่งอบรมทั้งวันเนี่ย พี่ก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นคือไม่ปวดเลยแล้วอาการที่พี่เคยปวดในกระดูกเนี่ยลึกๆเนี่ยหายไป แรกๆเริ่มสังเกตดูว่าจากการที่เราเคย ใช้ยาเนี่ยภูมิแพ้ซึ่งปกติเราต้องกินถึง 4-5 เม็ดเนี่ย ปัจจุบันเราก็ไม่ต้องกินถึงขนาดนั้นคือกินแค่เม็ดเดียวแล้วอาการภูมิแพ้ค่อยๆหายไปคืออาจจะมีไอมาบ้างนิดหน่อยแต่พี่ไม่ต้องอมยาอมเนี่ยเม็ดต่อเม็ดทั้งคืนแล้วแล้วก็อาการที่สังเกตคือตอนนี้อาการปวดในกระดูกของพี่เนี่ยหายไป ก็คือเดี๋ยวนี้ก็ แทบจะไม่ต้องทานยา นอกจากพี่โดนฝนมา เท่านั้นถ้าพี่โดนฝนหรือว่า เปียกฝนมาเนี่ยไม่ได้สระผมเลยนะพี่ต้องถึงจะทานยา ค่ะก็รู้สึกว่า ได้คุณภาพแล้วก็ ประสิทธิภาพค่อนข้างดีก็คือ จากทดลองด้วยตัวเองนะรู้สึกว่ามันได้ผล ในเรื่องภูมิแพ้หรือว่าเรื่องที่พี่เคยปวดกระดูกเนี่ยนะ ค่ะก็อยากจะบอกว่าฝากไว้สำหรับคนที่เป็นอาการโรคเหมือนกันนะคะก็คือเปิดใจลองรับดู ลองดูว่าคือเราทานตัวเนี้ยแล้วมันไม่ทำให้เป็นอันตรายต่อไตของเราซึ่งยารักษาโรคกระดูกส่วนมากจะมีสเตียรอยด์ฉะนั้นน่ะ มันจะทำให้ไตเราวายอ่ะ ค่ะ ก็คือลองตัวนี้ดูแล้วมันได้ผลหลายๆอย่างอาจจะเป็นรักษาโรคมะเร็งโรคเบาหวานแล้วก็โรคภูมิแพ้อะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเปรียบเทียบจริงๆถ้าเราลงทุนแค่นี้กับการที่เราต้องผ่าตัดหรือว่าเรารักษา โดยต้องไปหาหมอพี่คิดว่าก็คุ้ม คือพี่รักษามาเยอะแล้วนะฉะนั้นพี่เลยคิดว่าโอเค ถ้าแค่นี้แล้วเราไม่ต้องไปหาหมอตลอดพี่ต้องซื้อยาร้านหมอครั้งครั้งหนึ่งอะคลินิกแค่คลินิกนะเป็นพันทุกครั้งพี่ก็คงต้องทานยาแก้ปวด ซึ่งมันก็จะกัดกระเพาะพี่ไปแล้วก็คือรักษาโรคกระดูกแต่ว่ามันก็ทำให้พี่เป็นโรคกระเพาะ ก็กลายเป็นว่าไตทำงานหนักด้วย แล้วก็อีกอย่างคืออาการภูมิแพ้ ก็ยังคงต้องกินยาคืนคืนหนึ่งพี่กินยาประมาณ 8-9 เม็ด ต่อมื้อพี่ว่าเปรียบเทียบแล้วมันโอเค คุ้มกว่า